หวดไปหนึ่งทีฮะ 28,000 โอเค ใส่ประเด็ด โอเค 36,000 39,000 ลดให้เยอะเลยฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาย
私に任せて。みんなを癒して。
แรงเกิน อะไรวะ หาย2ตัว คือตามจริง เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมครับ Cat Order และวันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Princess Connect Re Dive อีกเช่นเคยครับ มาฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นวันสงกรานต์แล้วนะฮะยังไงก็ ขอให้ทุกท่านนะฮะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับผมยังไงก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะจะไม่เบื่อเกมนี้กันนะผมยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะฮะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะฮะแล้วก็ ทำสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงทุกประการนะฮะยังไงก็ก่อนที่ไปรับชมคลิปกันนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่สนับสนุนช่องเรามาอย่างเนิ่นนานนะฮะผมอาจจะติดๆขัดๆบ้างในบางประการนะฮะยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยยังไงก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆฮะที่เข้ามารับชมนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับ Princess Connect Re Dive คลิปนี้เดี๋ยวผมจะ ไปตอกย้ำดัน Extra Extreme กันอีกเช่นเคยฮะดันเจียนระดับโหดนั่นเองยังไงก็ก่อนที่ไปรับชมกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะยังไงพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะก็ต้องบอกว่าสำหรับดันเจียนดันนี้ฮะเป็นอะไรที่แบบ สำหรับผมที่เล่นแล้วหงุดหงิดมากฮะ <laughs> ไม่ผ่านสักทีท่านผู้ชมหลายท่านก็มีแนะนำกันเข้ามานะเรื่อยๆว่าควรจะจัดทีมนี้ลงควรจะจัดเป็นแบบนี้ลงดีกว่านะคือผมก็ พยายามฮะพยายามมาหลายครั้งแล้วแบบ เอ๊ะทำไมมันยังไม่ผ่านสักทีนะทำไมโหดจังเลยอย่างเงี้ยมันก็อยู่ประมาณนี้นะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมาครับก็จะมาลงดันเหมือนเดิมฮะดันเจียนเหมือนเดิมเลยนะฮะค่อนข้างที่จะยากเช่นกัน เนาะโอเคสำหรับใครที่รับชมช่องผมแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะจะได้ข้อมูลหรือว่า มีประโยชน์บ้างในเรื่องต่างๆนะฮะยังไงก็ขอบคุณจริงฮะที่เข้ามารับชมกันผิดพลาดช่วงไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ เช่นเคยครับไม่รู้จะอัดอะไรให้ลงสำหรับ Princess นะฮะแต่ก็
始めるわよ。
ว่าจะพักผ่อนอีกสักวันหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวไงไม่รู้นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้งานหนักมากเลยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยฮะที่หายไปวันสองวันเนาะ <laughs> ก็ พยายามที่จะพยายามขึ้นจะมาอัดคลิปนะฮะแล้วก็บางทีมันก็เพลียจริงๆฮะ แล้วแดดก็ร้อนด้วยยังไงก็ สุขสันต์วันสงกรานต์ไทยนะฮะยังไงก็จะทำอะไรก็ ระวังเนื้อระวังตัวไปด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมาเนาะมาในรูปแบบต่างๆเลยนะฮะยังไงก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนาะนะฮะยังไงก็ หวังว่าทุกท่านจะรับชมคลิปของผมนะฮะไปด้วยเนาะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเค ดันที่2จบไปฮะมาดูกันว่าวันนี้ผมยังจะผ่านอีกไหม ไม่ผ่านผมก็อัดเรื่อยเกมเนี้ย <laughs> อัดมันเรื่อยๆเลยฮะหวังว่าจะไม่เบื่อกันนะ
魔法の加減が下手で。
มา อันนี้2แล้วเหรอเนี่ย2 3โอเค ตี้อีกตี้หนึ่งนี้ผมจะใช้ตัวอะไรดีวะ เดี๋ยวนะ อีกตี้หนึ่งผมจะเก็บค่ามานาไว้ ค่า TP ไว้ อีกตี้หนึ่งผมจะจัดเป็นนี้ดีกว่าเนาะ แต่มันต้องมีตัวเวทห้อยไปอีกตัวหนึ่งแน่นอนเลยฮะ มันต้องมีตัวซับไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเวทตัวหนึ่งอะเพราะว่า เพื่อที่จะ ไปเจอตัวที่กันสถานะ กายภาพเข้าไปเงี้ย มันจะได้ พอมี damage มาสู้ได้บ้างนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมนะฮะ ยังไงก็ ขออภัยด้วยจริงๆฮะ บางที หายไปหลายวัน <laughs> มันเหนื่อยๆไงไม่รู้สิ โอเค ผมก็ได้ทำการปั้น น้องแมวเข้ามาแล้ว น้องอาคาริหรือเปล่า โอคาริอะไรนี่แหละ จำไม่ได้นะฮะ ปั้นขึ้นมาก็เสียทางด้านของเม็ดเขียวไปเยอะมากฮะ คือจากมีแต่ก่อน 30M ตอนนี้เหลือประมาณไม่เท่าไหร่เองอะ คือใช้เยอะมากฮะ
全力を出します。
โอเค วัตชิมัต ก็เก็บไปอีกหนึ่งทีมนะฮะ จะขึ้นมาถึงชั้น4ไหมเนี่ย โอเค ผ่านไปอีกหนึ่งทีมฮะ
になるまで頑張るさ。
คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะฮะ แต่ก็หวังว่าจะอัดแน่นไปด้วยสาระประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ สาระประโยชน์นี้สำหรับผมนะ <laughs> สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็ หวังว่า จะรับชมเพื่อความสนุกนะฮะ ไม่แนะนำให้ทำตาม <laughs> หรือทำตามก็ได้นะ เว้ย อะไรอย่างเงี้ยกันแน่เนี่ย damage อันนี้ก็จะ จัดไปก่อนเนาะ โอเค แล้วก็ เปโอลิน เอ๊ะ มีแต่ตัวกายภาพไม่มีตัวเวทเลย ขออภัยด้วยฮะ หาวอีกแล้ว <laughs> คือแบบ โอ้โห อากาศแบบไม่อยากออกนอกเลย เปิดแอร์นอนเดี๋ยวช่วงนี้ ค่อนข้างจะเพลีย เพลียแดด เพลียกับเกมด้วยไม่ผ่านสักที แคลจังตายไหมเนี่ย มาแล้วไงโดนหวน อย่านะ ไม่อยากเสียตัวไหนไปเลยฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่อยากยืมตัวละครจากเพื่อนเลยฮะ เพราะว่า เรา เสียทางด้านของเพชรเขียวไปเยอะมากฮะท่านผู้ชม นะฮะ ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมหวังว่าผมคงจะต้องไลฟ์สด แล้วก็มานั่งรอท่านผู้ชมบอกว่าให้คำแนะนำแล้วว่า ควรจะเอาตัวนี้ลงดีไหม ผมว่าผมคงจะต้องทำอย่างนั้นละ เอ้า หายไปอีก2ตัว อะไรกันเนี่ย โอ้ ไม่นะ ก็หวังว่านะฮะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะ หรือว่า ขอคำแนะนำจากทุกท่านมากกว่านะ ผมว่าคลิปนี้ หายแล้วเนี่ย แย่แล้ว 2ตัวแล้วเนี่ย 3ตัวแล้วมาโคโตะไปด้วยเหรอ มาแล้วมาโคโตะไปด้วย ผมมีตัวแทงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัวแทงเยอะจัด เอาเข้าไป โอเค เท่าที่ผมลงคลิปไปนะฮะผมจำได้ว่าคลิปตอนแรกๆที่ผมลงไปเนี่ย ทางด้านบอสเนี่ยผมว่าทีมนั้นน่าจะ ลด damage บอสได้เยอะกว่านะ ถึงแล้วฮะบอส ถึงมันอีกแล้ว ไม่ผ่านมันสักทีโอ้ยโหจริงเลย มา ท่านผู้ชมฮะ ตีแรก เอายังไงดีตีแรก ตีแรกจุนเหรอ ตัว sup หนึ่งนั่นเป็นตัว damage นะ โอเคต้องนั่นเป็นตัว damage หมดเลยนะ ตัว sup หนึ่ง น่าจะ ประมาณนี้ไหม หรือว่ายังไง ตัว damage หน้าหมดเลยนะ นี่ตัว damage แรงๆเราเลยนะเนี่ย น่าจะไหวแล้วไป หวังว่าจะผ่านนะฮะคลิปนี้ถ้าไม่ผ่านก็ซ้ำมันอีกรอบแล้วกัน คลิปหน้าก็ซ้ำมันอยู่อย่างเงี้ยแหละ <laughs> อัด damage มา ต่อยมาหนึ่งที โอเค มันจะเป็น buff ตรงนี้เหรอฮะที่มันโดนแล้วมันจะแรงๆใช่ไหม โอเค พ่นไฟมาหนึ่งที โอ้ damage ลดเร็วนะ เอาให้เยอะที่สุดฮะ ต่อยไปหนึ่งที 38,000 โอเค หวดไปหนึ่งทีฮะ 28,000 โอเคจัดประเด็ด โอเค 36,000 39,000 ลดให้เยอะเลยฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาย
私に任せて。みんなを癒して。
แรงเกิน อะไรวะ หาย2ตัว คือตามจริง มันไม่น่าตายขนาดนี้นะ ท่านผู้ชมฮะ ผิดแผนฮะ คือตามจริงมันจะเหลือประมาณปิ่มๆนะฮะมันจะรอดอยู่แล้วมันจะถึงแล้วมันจะฮิวได้มันจะฮิวทันเงี้ย เฮ้ยแต่วันนี้ผิดแผนผมว่าเอาแล้ว ผิดแผน <laughs> คือเมื่อกี้จากเลือดเต็มๆหลอดอะ ผิดแผนฮะท่านผู้ชม ขออภัยด้วยจริงๆฮะได้คลิปนี้ไม่ผ่านอีกแล้ว
死んでも外させない。
แย่จัง
この私と団長が
ผิดแผนผิดแผน ผมกะไว้ว่า ขวนรอบแรกอะมันน่าจะเหลือ นะฮะ แล้วมันน่าจะเหลือมันน่าจะฮิวขึ้นมาได้มันน่าจะฮิวทันไง แต่ทีนี้ผิดแผนฮะท่านผู้ชม ผิดแผนอย่างจังเลย โอ้โห เอาไงดีเนี่ยตัว damage เหลือไม่กี่ตัวเอง อ่ะโทโมะ โอเค เอ๊ะไม่มีตัว sup อ่ะโอเค ผิดแผนฮะตามจริงมันต้องเลือดลดได้เยอะกว่านี้ แต่หายไป2ตัวเลยอะอะไรวะ อ่ะลองใหม่ ตีนี้จะถึงครึ่งหลอดไหม ผิดแผนอีกแล้ว อาชูหรอ ต้องฮิวไว้ก่อนเลยเนี่ย เราพ่วงตัวฮิวมาตัวหนึ่ง โทโมะนี่ damage ค่อนข้างเร็วเลยเนี่ย อ่ะช้อนหน้าแกล้งไปหนึ่งที สวย ขวดแรงมันเนี่ย 29,000 เนี่ยยังไม่ถึงแรง11เลยฮะทามากี่ผมเนี่ยอยู่แรง10อยู่เลย ฮะ ผิดแผน เฮ้ยแต่ครึ่งหลอดแล้วนะ2ตี้ก็ถือว่าดูดีอยู่นะ ถ้าจัด <laughs> ตาย ถ้าจัดดีๆกว่านี้ โอ้โห หายอีกแล้ว โอ้โห ถ้าจัดดีๆกว่านี้ผมว่าน่าจะผ่านอะ อีกแล้ว มันขวดแรงมากเลย แย่ที่สุด รับสภาพ รับสภาพให้ไหวเลย ตี2ผ่านไปฮะ เราก็ยังไม่ท้อฮะวันนี้เราก็ต้อง ค้นหาตีใหม่ เพื่อที่จะ หวังว่ามันจะไหวนะ ซูซูนะ เอ๊ะเดี๋ยวเอานี่ไว้ก่อน เอาชิต้าไป โอเคมาตี3ไม่รู้มัน เอ๊ะไม่รู้ เหมือนท่านผู้ชมลงแบบง่ายๆนะแต่ผมแบบทำไมมันยากจังวะ เอา ว่ากันอีกทีนึง หวังว่าจะผ่านนะ สู้เขา ทุกคนสู้เขา 20,000 เอาไม่ติด buff แล้วนะ ไม่มี buff ลบก่อนแล้วด้วยแต่มี buff ตีมิดอยู่ นี่ buff ติดมิด โอเคจิต้า ตึงตึงตึง 13,000เบามาก โอเค เบามาก ไม่มี buff ลบก่อนแล้วมัน อยู่ยากฮะ กีตาร์ผมจะไปแล้ว กันเวทหน่อย กีตาร์ผมไปแล้ว เหลือซูซึนะ โอเค ครึ่งหลอดว่ะ มาอีกรอบละ สวย มัน buff damage มาแล้ว buff damage มาแล้วโอ้โหแรงมาก ครึ่งหลอด <laughs> สี่ทีมครึ่งหลอด เฮ้ยโหดอีกแล้ว
うまくいくと思った。
เอ๊ ไอ้คนนี้นี่มันยังไงกันแน่นะ จะหมดแล้วท่านผู้ชม จะหมดแล้ว เดี๋ยวตัวฮิวไว้ตัวหนึ่งดีกว่า อ่ะ มาเอาให้หมด <laughs> มีอะไรขนมาให้หมดนะท่านผู้ชม ขนมาทั้งบ้านแล้วกันนี้ มามีทั้งเปซ้ำกับเปปกติมา โอ้โหโดนขวดแรงมาก ฮิวหน่อย โคโคโร 1,600 <laughs> โอเค ไหวไหมเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมจัดทีมที่ดีกว่านี้มันก็คงจะผ่านแหละ แต่นี่แบบจัดแบบลวกๆอะฮะ โอ้โห ยำใหญ่เลย พ่นไฟมา มาอีกแล้ว ครึ่งหลอดเหรอ มานั่งวิเคราะห์กันนะท่านผู้ชม <laughs> ก็ ประมาณนี้แหละมั้งผมว่า ไม่น่าผ่านนะฮะ เพราะทีมหมดแล้วด้วย โอเค เปโกลินก็ยังอยู่นะ ขอฟันทีนึง นั่นแหละ ผมเกลียด skill นี้
何事にも失敗。
เฮ้ย เริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ย ไคมิล่า เหลืออะไรให้เล่นอีกปะเนี่ย อึ๊บ แล้วก็ หมดแล้วครับท่านผู้ชมหมดตัวให้เล่นละ เกลี้ยงเลย4ทีมก็หมด4ทีม เอาจุนมา ไม่พอ หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้ออก โอเค จุนใช่ไหมอ่ะโอเคน่าจะใช้จุนนั่นแหละ ดูซิจะผ่านไหม ผมเครียดแล้วนะ <laughs> แบบนิ่งนะ
わらわに続けバーミリオンバイト。負けられない。
Buff damage buff damage มาแล้ว
震えろ。消えるがいい。
มีลบเกาะนะคราวนี้มีลบเกาะนะ
全力を出し
อริยาไปแล้ว
スモブルーフラッシュ。
ลบเกาะมาหนึ่งที
ファントムテラー。
จุนได้ buff มา
インフェルノシール。星に願いを。シューティング。
โอ้โห 4,000 เบาไป เจ็บที่ใจ
おやすみ。
เจ็บที่ใจ ไม่ผ่านนะท่านผู้ชมวันนี้ไม่ผ่านอีกแล้ว กดผ่านไปเลยฮะ คลิปนี้ <sighs> โหดจริง อะไรเนี่ย
おかしいな。こんなはずじゃ。
มันเหลืออะไรเนี่ย ดูเลือดสิ 85,000 โถ โอเคฮะ ท่านผู้ชม <laughs> ไม่ผ่านอีกแล้ว โหดจริง โหดจริงอะไรจริงฮะ
特定の条件を達成すると報酬が。
เอาเรื่องฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฮะ
君の前だと
กะว่าจะเข้ามาอัดได้เล่นฮะ
なんだか落ち着くわ。
เพื่อที่จะมาอวยพรท่านผู้ชมในวันสงกรานต์นะฮะ ยังไงก็
主様、旅の準備を整えて、
ขออวยพรท่านผู้ชมทุกท่านนะ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะฮะ
より充実した冒険をいたしましょう。
คิดสิ่งไหนก็สมปรารถนานะฮะ เดินทางปลอดภัยนะฮะ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าใคร่อย่ามีอะไรมาแผ่วผ่านนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากฮะที่เข้ามารับชมภายในช่องเล็กๆของผมนะฮะ ยังไงก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะจะได้สนุกกับคลิปของผมต่างๆนะฮะ ยังไงก็คิดเห็นยังไงข้อมูล <laughs> คิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเหมียว บ๊ายบาย